บีบแตร นี่ มาตรงด้านหลังร้านนะคะ ที่เป็นส่วนของการผลิตกล้วยเยอะมาก
ลิงหรือหมา เอา
ลิง
พี่ว่าหมา
นี่
อันนี้ลิงอันนู้นหมา
ลิงเต็มเลย
ลิง
เออลิงเว้ยเออลิงเว้ย
ต้นเมื่อกี้เลยนะเนี่ยดู สดๆแบบนี้เลยค่ะโอ้โห สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ ตอนนี้จ๋าอยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ โห Travel 101 เดินทางล่องมาถึงภาคใต้แบบนี้ต้องมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอย่างแน่นอนเลย และตอนนี้นะคะจ๋าก็มาถึงที่นี่แล้ว นี่ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนพ่อตาหินช้างนะคะ ที่ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ นี่เขามีป้ายแนะนำชุมชนด้วยนะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่สนใจน่าสนใจอ่ะหลายที่เลยนะคะ แล้วก็ นี่ของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของเขานะคะ ตรงนี้เลยก็ต้องเป็นกล้วยเล็บมือนาง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นแหล่งกล้วยเล็บมือนางเนาะที่ใหญ่ที่สุดนะคะในโลกเลย เรื่องราวของชุมชนพ่อตาหินช้างในวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจตามจ๋ามาเที่ยวด้วยกันค่ะ วันนี้จ๋าอยู่กับพี่เอก นี่แล้วก็พี่เป็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับตามมาครับเดี๋ยวเราไปที่ศาลพ่อตาหินช้าง
นี่ เดี๋ยวเราไป กับไกด์พิเศษนะคะ ไปกัน นี่และไกด์พิเศษของเราอยู่คนวันนี้
เย้
พี่อ้อยค่ะ
เอาไป
บาย วันนี้ก็เลยไปเที่ยวด้วยกันได้เลย
ไป
โอ้โห
เที่ยว
มีไกด์พิเศษนะคะ3 คนเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวตามรอยโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ
เย้
ตรงนั้นจุดคุณครูวิ่งลงวิ่ง ที่ไป
ไปเดี๋ยวเราลงไปกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลพ่อตาหินช้าง
พ่อตาหินช้าง
แล้วก็ตลาดพ่อตาหินช้างด้วยเนาะเดี๋ยวเรา
จากกล้วยเล็บมือนาง
ตลาดกล้วยอะไรนะกล้วยเล็บมือนางนี่ของดีของเขาไปกันค่ะ
กล้วยเล็บมือนาง
นี่ตอนนี้จ๋าอยู่หน้าศาลพ่อตาหินช้างนะคะ ซึ่งอยู่ติดถนนเพชรเกษมตรงนี้เลย เวลาใครขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแบบ บีบแตร นี่ โอ้โห <laughs> เรียกว่าเป็นการแบบว่าเหมือนทักทายเนาะแล้วก็สักการะนะคะศาลที่นี่ด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็มาสักการะที่ศาลพ่อตาหินช้างกันก่อน เดี๋ยวด้านข้างตรงนี้ละค่ะ ไปกัน ค่ะ ก็ ทำไมถึงชื่อว่าพ่อตาหินช้างเนี่ยคะพอครั้งแรกที่จ๋าได้ยินก็คือสะดุดหูกับชื่อนี้เลยมีที่มาที่ไปยังไงให้พี่เอกช่วย
อ๋อ
บอก
ครับก็ความเป็นมานะครับเอาเรื่องพ่อตาหินช้างก่อนนะครับตอนนั้นก็ได้ ทำถนนเพชรเกษมเส้นนี้ทีเนี้ยพอเครื่องจักรกลหนักครับ ดันเส้นทางเพื่อที่จะทำถนนเพชรเกษม พอดันไปไปเจอหินก้อนหนึ่ง นะไปเจอหินก้อนหนึ่งเนี่ยไปเจอหินก้อนเนี้ยไอ้รถแทรกเตอร์รถแมคโฮเนี่ยหน้าแมคโฮเนี่ยที่ว่าจะขุดหินก้อนนี้ออกเนี่ย
อืม
ขุดไม่ออก
ติดเลยติดที่หินก้อนนั้น
ติดไม่ออกครับ ครับก็หินก็ไม่ใช่ก้อนใหญ่อะไรนักหนานะครับแต่หินก้อนเล็กนี่แหละนะครับทีนี้ก็เอารถตีนตะขาบเมื่อก่อนเขาเรียกรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบมาดันื
ค่ะ อ ม
พอรถตีนตะขาบดันรถเสียเลย
ได้ไหม โอ้
รถเสียนะรถเสียก็รถก็ลื่นถลายไปตกไหลเขาฝั่งนู้นพอรถตกถนนทำยังไงก็เอาหินก้อนนี้ไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออกทีนี้ก็ นายช่างฝรั่งอ่ะเขา มีการเข้าฝัน
อื
นะครับมีการเข้าฝันว่าได้ฝันเห็นชายรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยก็เลยมาแก้ฝันให้กับชาวบ้านละแวกนี้ชาวบ้านละแวกนี้บอกว่าอ๋อ
ม
ให้ทำพิธีบวงสรวงก่อนนะขอก่อนขอสู่เจ้าที่เจ้าทาง นะพูดแล้วขนลุกเลย
ค่ะ เฮ้ย
นะ ทีนี้ก็ นายช่างฝรั่งก็ทำพิธีบวงสรวงก่อตั้งศาลเป็นเพิงไว้ให้
ค่ะเป็นศาลเล็กๆ
ศาลเล็กๆศาลเพียงตาเล็กๆนะครับแล้วก็เพื่อเอาหินก้อนนั้นไว้ที่ศาล นะครับพอบนบานเสร็จปุ๊บก็ไปทำได้สะดวกครับ
คือราบรื่นเลยหลังจากนั้นโอ้โห
ราบรื่นเลยไม่มีสะดุดอะไรเลย อันนี้นี่คือที่มาของศาลพระเถรช้าง
ค่ะ
นะครับศาลพระเถรและหินก้อนนั้นนะครับก็ยังอยู่ในนี้
อา
นะครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูหิน ด้านในนะคะเมื่อกี้ที่พี่เอกเล่าให้เราฟังโอ้ เนี่ย เป็นหินก้อนนี้ที่อยู่ด้านใน อ๋อ โอ้เหมือนที่พี่เอกบอกเมื่อกี้เลยว่าก็คือไม่ได้ก้อนใหญ่มากเนาะแต่ว่านั่นแหละมีเรื่องราวที่แบบว่า
<laughs> ไม่ใช่ก้อนใหญ่ครับ ครับแต่รถทุกคันต้องหยุดอะ <laughs> ครับ
เอาออกไม่ได้ ใช่มันแปลกมากแล้วก็แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ นี่ตอนนี้จ๋าก็เดินมาที่ตลาดกล้วยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับศาลพ่อตาหินช้างนะคะ ตรงเนี้ยด้านข้างก็จะเป็นตลาดกล้วยแบบยาวแบบนี้เลย ร้านค้าเยอะมาก
นี่คะจะมีใบเหลียงใบเหลียงก็มีขายนะคะใบเหลียง มีมังคุด
นอกจากกล้วยแล้วก็จะมีเนาะผลิตผลนะคะ นี่สตอ โอ้
มีสละด้วยสละก็จะเป็นของจังหวัดชุมพรนี่นะคะ
นี่นะคะผลิตภัณฑ์แปรรูปกล้วยเล็บมือนางเนาะเต็มเลย
จะมี ใช่
เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของยาวไปตรงนี้เลย
ต่อสวย
<laughs>
สตอสวย
สตอ เมื่อกี้พี่เหลือแต่คำว่าตออย่างเดียวเลย <laughs> ตอสวย
<laughs> ต่อ ลืม ต่อใต้ต่อใต้
ตอสวยก็คือสตอสวย
ฟังได้ไหมคะต่อใต้อะฟักสวยเม็ดใหญ่อะ
<laughs> นี่ตอนนี้เข้ามาตรงด้านหลังร้านนะคะ ที่เป็นส่วนของการผลิตกล้วยเยอะมากนี่ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเหมือนโรงบ่มกล้วยนะคะ ก็จะมาแบบว่าบ่มให้กล้วยเริ่มสุกก่อน แล้วก็นี่มีการ นี่จ้างชาวบ้านนั่งแกะกล้วยกันตรงนี้
แต่ขันซ่อมยังไม่ร้อนนะ
นี่
ไอ้เรื่องก็แหม
โอ้อยู่ท่ามกลางดงกล้วยเลยค่ะ นี่ พอแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วคือทำยังไงต่ออะคะ
แกะเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปเข้าถังนะ เอาไปเอสเอาแม่ค้าเลย
ถามไปเลยถามไปเลย
ถามเลยเนาะ
อันนี้เราเข้ามาในโรงผลิตแล้ว นี่ตอนนี้เราก็มาถึงห้องผลิตแล้วค่ะ พอเราแกะกล้วยตรงนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะเอามาผลิตในห้องนี้เลย โอ้ มีตู้
เอาตรงนี้ดีกว่า
อบ นี่ค่ะกำลังอบกล้วยกันเลยนะเขาบอกว่าอบไป 48 ชั่วโมงเลยเหรอคะโอ้โห กว่าจะแห้งได้กล้วยอบที่เราทานกัน 48 ชั่วโมงที่ 2 วันเลยนะ
2 วัน 2 คืน คำนวณว่าต่อลูกเดียวแล้วกัน
แล้วก็
ลูกเดียว
<laughs> ลูกเดียวอบไป 2 วัน โอ้
กว่าจะทานได้
โห นี่ดูกรรมวิธีนะคะ ก็จะมีเนาะกรรมวิธีการทำกล้วยหลายอย่างกล้วยฉาบ กล้วยอบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ชุบแป้งทอด
กล้วยชุบแป้งทอด มาดูถึงแหล่งแบบนี้ห้องผลิตแบบนี้ เริ่มอยากจะลองชิมแล้วได้ไหมคะ
ได้ มาชิม
<laughs> ไปเราไปชิมกันค่ะ กล้วยเยอะมากเลย กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เอาเทียบกับมือน้อง
<laughs> เทียบกับเล็บมือนาง นี่ค่ะเทียบกับเล็บมือเรา ใหญ่กว่าเล็บมืออีกอ่ะโอ้ ดู โอ้เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งเนาะของกล้วยเล็บมือนางที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะใหญ่ที่สุดในอาเซียน ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> นี่ อยู่ที่ตำบลสลุยค่ะ ปลูกได้
ปลูกได้
แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันนี่
รสชาติไม่เหมือนกันแล้วก็เนื้อความนุ่มความหอม จะไม่เหมือนกัน
ดังนั้นถ้าอยากกินกล้วยเล็บมือนางที่อร่อยที่สุดต้องมากินที่นี่
ที่พ่อตาหินช้าง
นี่เท่านั้น
ตำบลสลุยเท่านั้น
นี่ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ
ตลาดกล้วยเล็บมือนางพ่อตาหินช้างเท่านั้น
อุ้ยมาแล้วเมื่อกี้บอกว่าบ่นว่าอยากชิมมาแล้วอันนี้เป็น
ชิมได้เลยค่ะกล้วยอบ
กล้วยอบ
กล้วยอบค่ะ
กล้วยอบ นี่ โอ้โห
สดๆใหม่ๆจากตู้
สดสดจริงๆออกจากตู้แล้วก็ได้ทานเลยนี
ค่ะ สดๆใหม่ๆจากตู้ค่ะ ทานเลยค่ะ
่ แอบดม หอมแบบสดๆอุ่นๆเลยอ่ะนี่ อันนี้คืออบแล้วเขาแบบว่ามีใส่แบบ
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
นี่คือแบบธรรมชาติเลยโอ้ไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลยนะคะ
ธรรมชาติ ค่ะ ไม่ค่ะ
นี
ความหวานของกล้วยล้วนๆค่ะ
่ เดี๋ยวมาลองชิมกันกล้วยเล็บมือนางอบ มันหวานแล้วแบบ นุ่มมาก
ใช่
นุ่มๆหนึบๆอ่ะ หวานแบบ อร่อยเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ไม่ต้องค่ะ มันมีความหวานของกล้วยในตัวอยู่แล้ว
แป้งทอดโอ้โห
ใช่
น่าทานมากๆเลย
แล้วได้แป้งมาจากไหน อ้าวถามที่ได้แป้งมาจากไหน
<laughs> แป้งมาจากไหน
แป้งซื้อจากตลาด
อ้าว
เอามาผสมส่วนกันเองทำเองนะตรงนี้แต่เรา
<laughs> นี่อุ้ยทำของเขาตกขอโทษค่ะ
มันต้องมีแป้งผสม
ไม่เป็นไร
ใช่เราก็มีส่วนผสมของเราสูตรของเราเองนะ
นี่ สุดเด็ดต้องลองชิมซะแล้ว
อร่อยมาก
ได้ยินเสียงความกรอบไหมมันกรอบแล้วก็ ข้างในแบบเหนียวนุ่ม
นี่แหละที่ป้าว่าเมื่อกี้ว่ากล้วยเกรดสองเอามาทอด
ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่ ต่อที่บ้านหมอพอเพียงที่นี่ก็จะเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการ
เกี่ยวกับการ
ศาสตร์พระราชา
อ่า
ไม่ว่าจะเลี้ยงปลาไม่ว่าจะปลูกผัก
อ่า
ไม่ว่าจะปลูกเพื่อกินเองแบบปลอดสารพิษ
เนี่ย
ค่ะ
นี่ตอนนี้จ๋าก็มาถึงบ้านหมอพอเพียงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีพอเพียงนะคะ ของคุณหมอท่านหนึ่งนี่แบบว่าเป็นคุณหมออนามัยนะ เดี๋ยวเราต้องไปตามล่าหาคุณหมอกัน น่าจะอยู่ด้านในตรงนี้แล้วค่ะ ตามหาตัวคุณหมอหน่อย
คุณหมอพอเพียง
ไหนคุณหมออยู่ไหน
อยู่นี่เลยค่ะ คุณหมอพอเพียงอยู่นี่ค่ะ
สปาเท้าอยู่
กำลังนั่งสปาเท้าอยู่ค่ะ สัมภาษณ์คุณหมอได้เลยค่ะ
นี่ อันนี้คุณหมออะไรนะคะ
ครับหมอชัยยุทธชัยโยครับ
คุณหมอชัยยุทธนะคะก็คือเป็นเจ้าของบ้านหมอพอเพียงที่นี่
ครับ ครับ
นี่บอกว่ากำลังทำสปาเท้า
ไม่รู้สปาเท้าสปาอะไร
โอ้อันนี้ปลา
ระวังนะคะ
ปลาดุกครับ
ดุก ทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย้
ตอนนี ถ้านับอายุก็จะเกณฑ์ทหารแล้ว
ฮะ
กี่ปี
18 20
17นี่เพิ่งขึ้นทะเบียนนะ ปีที่แล้วบวช
แหมถามเรา
20 ปีนี้21เกณฑ์ทหาร21 ปีครับเลี้ยงไม่กิน
เนี่ ย โอ
ไปดูไว้นั่นแหละ
้ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นปลาดุกพันธุ์อะไรอะคะ
ครับปลาดุก ไอ้นี่รัสเซียครับ
โอ้ใหญ่มาก21 ปี
ก็มีลูกอยู่ประมาณ3รุ่น
อันนี้คุณหมอปลูกเองเลี้ยงเองหมดเลย
เองครับ
นี่ป่ะเดี๋ยวเราให้คุณหมอพาเราไปเที่ยวในบ้านหมอพอเพียงกันไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหมาที่เลี้ยงกันนะคะ อันนี้ เลี้ยงยากไหมคะเลี้ยงหมา
ไม่ยากครับ เพราะเขาผมได้มาเขาฝึกมาแล้ว
อ๋อ
ก็ขี่ได้เลย
ขี่ได้ด้วยก็คือถ้าสมมติว่าเด็กๆมาที่นี่ก็คือมาขี่ม้าได้เลย
ครับ ครับ ส่วนมากคือเราจูง เราจูงแล้วก็ถ่ายรูป
ค่ะ
แต่ถ้าขี่ผมต้องขี่เอง
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูม้ากัน
นี่ อันนี้ไผ่หลอดนะ
อ๋อไผ่หลอด
ครับ เราก็ตัดส่วนนี้มาเป็นหลอดแทนหลอดพลาสติกรับ
อ๋อ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เนี่ยปล้องตรงเนี้ยที่เราเอาไปทำเป็นหลอดดูดได้
ครับ ครับเดี๋ยวไปข้างล่างเดี๋ยวผมจะเอาครีมตัดให้ดู แล้วไม้ไผ่
เขาเรียกว่าหลอด
หลอด
ไผ่หลอดเรียกว่าทุกจุดในนี้ก็คือแบบว่าจะมีทั้งแบบว่าพืชแล้วก็สัตว์เนาะเอามาทำประโยชน์ได้
ครับ ครับ สัตว์ อันนี้เนี่ยผสมผสานนี่เจ้าเสา
มาเจอเจ้าสาว
อันนี้มันจะ
เจ้าหมาของเรา โอ้โห
อันนี้มันจะคิดถึงแฟนมัน ผมแยกแฟนมันกับลูกมันเลยหงุดหงิด
พอเข้ามาแล้วเสียงดังเลย
ครับเดี๋ยวย้าย
หงุดหงิดนิดนึงใช่ไหม
ครับ
เราส่องน้องเขา
เขาจะคิดถึงแฟน
อยู่ตรงประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวเขาหงุดหงิด
ไอ้อะไรมันเรียกแฟนเสา
น้องสาว นี่ ได้ยินเสียงแล้ว
แพะชนแกะ
นี่ <laughs> ของจริงแพะชนแกะแพะกับแกะอยู่ด้วยกัน
แพะชนแกะ แพะชนแกะ ตัวสีดำนั่นแพะ
อ๋อ
ไอ้ที่เหลือนี่แกะ แพะชนแกะ
นี่
ตัดหญ้าต่อหญ้าไม่
น่ารักอ่ะ เขาก็อยู่ร่วมกันได้เลยเหรอคะ
<laughs> ได้ ครับ
อ๋อ นี่ พี่บอกว่าแพะชนแกะ
ชนแกะเมื่อกี้
เพราะว่าทั้งแกะทั้งแพะอยู่ด้วยกันเลย
ทีนี้พอจุดประส่งค์ก็คือเลี้ยงขายลูกบ้างให้เขาป้อนหญ้าบ้างส่วนที่ได้ผมจะเอามูลมาเนี่ยครับ
นี
มันเหมือนกับปุ๋ยเม็ดนะ
อ๋อ โอ้โห
กะหล่ำปลีนี่
นี่ ผักบุ้ง
ได้1 อาทิตย์
ไอ้หนึ่งอาทิตย์ก็คือได้แบบนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะเก็บนี่คือต้องประมาณ
20 วัน
20 วัน
มี2 อย่างถอนรากถอนโคลนคือจบไปเลยแต่ถ้าเราตัดปุ๊บเราได้ถึง3 รุ่นรุ่นที่4มันจะแข็ง แต่ถ้าเราปลูกกินเองไม่สมควรถอนสมควรจะตัด มันจะได้กินอีกแต่ถ้าแม่ค้าเวลาขายเขาส่วนมากก็จะถอนขายทั้งราก
สามรอบ ค่ะ
แต่สำคัญคือปรุงดินนะ
อืม
ต้องปรุงดิน
ดินนี่สำคัญที่สุด
ต้องปรุงดินครับแล้วก็อยู่ในอะไรก็ขึ้นในตะกร้าในกระถาง
อันนี้เราปลูกในตะกร้าเลยเนี่ยตะกร้าพลาสติกแบบนี้เลย
นี่เวลาใครมาเที่ยวตอนหลังเราสามารถอ้าวปรุงดินอ้าวปลูกแล้วก็ให้เอากลับบ้านได้เลยเป็นกิจกรรมเห็นไหม
ค่ะ ถ้าดินเราดีก็ปลูกที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะนี่
ครับ ใช่ครับเริ่มจากดิน <laughs>
การทำกาแฟมันมีหลายอย่างนะบางทีเรากินกาแฟ เนี่ยไม่ใช่กาแฟมีหลายอย่างเหมือนกับอาบาริก้าทางภาคเหนือนะอันนี้จะเป็นโรบัสต้า
โซนภาคใต้ต้องเป็นโรบัสต้า
โรบัสต้าที่ดีที่สุดก็ต้องที่ท่าแซะ
นี่
ต้องที่ท่าแซะเพราะระดับ
กาแฟ โรบัสต้าที่ดีที่สุดต้องที่ท่าแซะ
ที่ท่าแซะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอุณหภูมิระดับน้ำทะเลอากาศ ทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทย นี่วิ่งอย่างเงี้ย
พอดี ก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
พอดี นะ
Story
ใช่ไหมฮะ นี่ก็เลยได้เมล็ดพันธุ์กาแฟที่ว่ามีคุณภาพ
จะไม่เน้นเข้มเหมือนเมื่อก่อนที่ว่ากินแบบ ขมปี๋อย่างเงี้ย
หอม
เราจะเน้นเป็นรสชาติที่มีความหวานความเปรี้ยวเหมือนอาราบิก้า อันนี้ก็เรียกแนว slow bar
สโลบา
ใครรีบไม่ต้องกินครับถ้าใครรีบไม่
<laughs> ต้องใจเย็นๆนะ รอ
นี่ตั้งนี่มีที่สองวันเลย
เขาเรียกว่าบาริสต้า
โอเค
ของเรานะคะกำลัง ทำกาแฟ
ยิงกับกูรูฟาร์มาร์เก็ต
นี่ จะมีเป็นแบบแยกสายพันธุ์ชื่อสายพันธุ์ยังไงอ๋อเป็นสายพันธุ์เดียวเลย
เป็นสายพันธุ์เดียวโรบัสต้า ตอนนี้มันอยู่ที
เอาไม่บอกที่ค่รับ
กลุ่มเกษตรกรเอามา process นะครับ ว่า เราต้องการรสชาติแบบไหนอย่างเงี้ยศูนย์ไข่ของท่าแซะก็ได้แชมป์ประเทศไทยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
จะมีพี่ชาย
กาแฟก็ประมูลไปกิโล20,000
เนี่ย
โอ้เป็นกาแฟโรบัสต้าเนี่ยนะ
ที่นิกอสกับชบก
ใช่ครับ
คะ
นิกอสครับ
ของผมประมูลไปโลละ 1,200
อ๋อ
กับเพื่อนเดี๋ยวได้ไปที่
ได้กับห้างจังหวัด
โรบัสต้าเราอาจจะคิดว่ามันรสชาติเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็มีการพัฒนาแล้วเนาะให้มันมีรสชาติที่นุ่มขึ้นทานง่าย
นี่เพื่อนทั่วประเทศครับ
เราลองมาชิมกันค่ะกาแฟโรบัสต้าจากบ้านท่าแซะนี่ได้มาแล้ว
นิกรนิกรชบก
ใช่
ค่ะกาแฟโรบัสต้า
ที่จะเล่าให้ฟัง
โอ
เออ้
จาก ฝีมือบาริสต้านะคะที่ทำให้เราได้ทานกันเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
ลอยไปมั่งลอยนี่นะโหลละ
เข้มข้นน่ะแต่ว่าเขามีความแบบละมุนและมีความนุ่มอยู่นะคะ
เด็กทำเอาน้ำพริกบ้าน โอ้ยรู้ไปเราไอ้นี่
อร่อยเลยค่ะ
จำไปทั้งถึงบ้านไม่ได้ผมว่าไม่พอ
สลุยใช่ไหม
ตำบลสลุย
รู้บอกความเป็นมาของตำบลสลุยคือ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อันนี้ไงครับ
อ๋อไม่ทัน
สาก
ศาสตร์
เมื่อปีพุทธศักราช 2329 เจ้าพดุงกษัตริย์ แกงวุนแมงยีเอกอัครมหาเสนาบดีของพม่า
โอ้
เรื่องจริงนะคะเนี่ย
นะตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลก
เดี๋ยวน้องซื้อหลวงในเพชร
ค่ะ
เขาเรียกว่าสงครามเก้าทัพเห็นไหม
เนี่ยไปทานตรงนู้นน่ะหลวงไม่ได้ติดอ่ะไปตรงนู้นด้วย
ที่พี่บอกว่านานมาแล้วกี่ปีแล้วพี่ก็จำไม่ค่อยได้ นะก็ย้อนหลังมาตั้งแต่ 2329 นะ
พอตรงนั้นเลยเลยตรงนี้เลย
ยกทัพมาที่เมืองชุมพร เมืองชัยยาเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ผ่านมาที่สลุยทีนี้ก็ยกทัพมาทีก็มีม้าเร็วของทหารไทยขี่ม้ามาควบม้ามาบอกว่ารีบย้ายชาวบ้านรีบย้ายกลับเข้าเมืองเร็ว
ตัว
ทหารพม่าจะมาถึงแล้ว เห็นไหมชาวบ้านบางส่วนก็กลับไปเข้าไปในเมืองชุมพร อีกชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่กลับกันเขาก็หวงสมบัติของเขา
ก็ทำไรเขา
ทำไร่ไปเรื่อยๆแล้วก็ทหารพม่าก็มาถึง พอมาถึงปุ๊บว่ามันมีการเขาเรียกว่าการยื้อแย่งเสบียงอาหารบางส่วนนะที่ว่าทหารในการเขากลิ้งครกเนี่ย ลงไปในคลองครกนี่เยอะมากเลยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูกไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ในวังเขาเรียกตอนนั้นว่าวังครก
กลิ้งไปตรง
ทีนี้มันก็ที่บริเวณนี้ก็เหลือแต่
สาก
สากนอนกลิ้งเต็มหมดเลย นะทีนี้วันเวลาก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
เราจะเจอกันที่ไหนดีตอนนั้นเรานึกย้อนนึกภาพไปย้อนหลังไป แล้ว
เจอกันที่มีสากอ่ะ
ที่ไหนดีที่ เอ้ยนี่ถูกต้องเลยเราไปเจอกันที่มีสากอะที่มีสากกะลุยอะ
ตรงนั้นอ่ะ
สากกะลุย
สากกะลุย
กะลุยก็คือที่ภาษาใต้เขาเรียกว่ามาด
อ๋อ
ตะลุยอ่ะเยอะมาก
เยอะที่มีสากเยอะสากกะลุย
สากกะลุยเห็นไหมนี่เรือตรงเลยเราไปเจอที่ไหน
สากกะลุย
ไปเจอที่มีสากกะลุยอ้าวแล้วเราก็ไปเจอที่มีสากกะลุย
สากกะลุยสากกะลุย
สลุย เห็นไหมเห็นไหม
นี่คือที่มาของตำบลส
ลุย
กระชับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่
อ้าวเดินทาง
เดินทางกันต่อไปวัดถ้ำพรุตะเคียน
ลิงหรือหมาเอา
ลิง
พี่ว่าหมา
นี่
อันนี้ลิงอันนู้นหมา
ลิงเต็มเลย
ลิง
ลิงเว้ย ลิงเว้ย
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดถ้ำพรุตะเคียนแล้วค่ะ ด้านนี้เลย เข้ามาแล้วแบบสวยงามแล้วก็ร่มรื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงด้านนี้นะคะที่เป็นใบเสมา รอบๆตรงนี้เขาบอกว่าทำมาจากหยกพม่านะคะ เนี่ยดูสิ สวยงามเลย แล้วที่นี่ก็จะมีองค์เจดีย์นะคะที่อยู่บนเขาค่ะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน นี่และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงครัวหินกูบค่ะเป็นร้านอาหารพื้นถิ่นนี่อยู่ด้านหลังจากนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่ครัวซึ่งก็คือพี่อ้อยเนี่ยนะคะ จะมีอะไรให้เราทานกันบ้างโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบอาหารข้าวราดแกงเนาะดูเมนูสีสันแบบน่าทานมาก แต่เดี๋ยวเราบุกเข้าไปในห้องครัวกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีเมนูอะไรให้เราทานกันค่ะ บุกเข้ามาจะถึงครัวเลยวันนี้ มีเมนูอะไรคะ
อันนี้ใบเหลียงผัดไข่ค่ะใบเหลียงค่ะเป็นใบไม้ ใบเหลียงคือเป็นใบไม้ที่ว่ากินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นใบเหลียงที่ของชุมพรนะคะ ตรงนี้ถ้ามาชุมพรแล้วต้องกินใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่จากคนใต้แท้ๆนี่เดี๋ยวเรา
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเลี่ยง
ใบเลี่ยง
ใบเลี่ยงผัดไข่ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ โอ้อันนี้ก็สตอที่เพิ่ง
ใช่
เด็ดมาสดๆจากต้นเมื่อกี้เลยนะเนี่ยดู สดๆแบบนี้เลยค่ะโอ้โหใครเป็นแบบว่า สายแบบว่าชอบทานสตอต้องฟินแน่เลยเนาะกินกับน้ำพริกอะไรแบบนี้นะคะ เอ้ย ถือว่ามาถึงแล้วเนาะมาถึงภาคใต้แล้วเนาะ
ใช่
ได้ทานเมนูครบครันแบบนี้โอเคค่ะเดี๋ยว
ใช่ เมนูบ้านบ้านทำบ้านบ้าน
ชวนพี่ๆมาทานข้าวด้วยกัน
ใช่
นี่เมนูของเราวันนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยโอ้น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ นี่ ใบเหลียงผัดไข่เมื่อกี้ที่บุกไปในครัวแม่ครัวนั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ <laughs>
<laughs> คั่วกลิ้งหมู อันนี้กระดูกหมู
ใบชะมวงค่ะ
ใบชะมวงอันนี้ไข่เจียวใบเหลียงนะคะ
ใบเจียวใบเหลียงค่ะ
น้ำพริก กะปิ
น้ำพริกกะปิค่ะ
แล้วก็นี่สตอสดๆ
อ่าใช่ไหมคะกินสตอ
เพราะว่าเมื่อกี้ พี่เอกเพิ่งไปสอยมาจากต้นตรงนี้นะคะ ใบเหลียงก็สดๆเก็บจากต้นตรงนี้เช่นกัน โอ้โหเมนูของเรา
และนี่คือทริปชุมชนพ่อตาหินช้าง ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรของเราในครั้งนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทริปที่ทั้งสนุกและก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอขอบคุณโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชน ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะคะ ที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วเราเจอกันทริปหน้านะคะ